หรือค่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ในได้มาตรฐานและเพิ่มของการการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีบรรมวยการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัดเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอปกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่น งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนาวัดวิถีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอปผลิตกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่น งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆ เช่นเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซีพีพาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเป็ดเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยว โอทอปนวัตวิธีและ ยกระดับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอป กันวะพะเด่นจังหวัด Provincial Star โอทอปคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด การส่งเสริมช่องทางออนไลน์จังหวัดปทุมธานีให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ ผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี สนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสังวาสปิดปอสผ่านลายกี่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี ซึ่งคือหน่วยงานรัฐในการดูแลเริ่มโอทอปในพื้นที่